ว่ากูตอนแรกกูจะโหนสลิงไว้กูเดินเข้าไปอ่ะ กูกดแล้วยิงพุ่งออกเลย
ไหนวะ อาจารย์อันนี้เหรอเทปเหรอ
ไอ้ยิงไอ้ยิง หัวห้าหัวหกหัวหกหัวหก หัวหก
ไหนอยู่ไหน เอา
ไปยิงสุดทางนี้ฮะ
อุ้ย
ไปดีกว่า
No secrets over my end. Found them.
ไม่โคตรแรง แรกไม่ชัวร์ ชัดเลย
Let's take this up a notch.
บนไม่ใช่เหรอ
หย่อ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 
ข้างบนเนี่ย
เสียงเหมือนโดดลงอ่ะเมื่อกี้เลยตกใจ
ไวจังวะ แต่ละคน
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ อย่าวัดมาอย่าวัดมา
Enemy weakened. Enemy there. Enemy located.
โอเคตัวหน้ากูเป็นหมอ ตัวหนึ่งหายตัวสเตลหาย
Enemy there.
ผีเสื้อ กูโดนเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ย เหี้ยเกือบเกือบเกือบ ตัวนี้สเตล ก่อแตกเลยวะ
I'm pumped.
ต่อแตกแล้วนั่น
โดนโดนโดนเฮ้ยมันโดนธนูกูเสียบ
เอ้า อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้โหไม่มีเลือดเลย กูไม่มีเลือด หน้าอยู่หน้าเลยอยู่หน้านะ
Target located.
ระวังประตูเปิดมายิงนะพี่ ไอ้อย่าบังหลังมึงอ่ะ <laughs> นี่ กูรู้อยากอวด ไปอวดไกลๆไป
อะไรอ่ะ
สเกลด้านหลังสเกลด้านหลัง
Throwing grenade.
สเกลด้านหลังสเกลด้านหลัง นี่ไงสเกล ก็ เย้ ไอ้แม่งไอ้
เฮ้ย
ไอ้แม่งเป็นตัวเหี้ย
มีหลังเข้า
โอ้ ไอ้เหี้ย รวมไปด้านหลัง
ไอ้ดำใช่ไหม
ไม่รู้มีอะไรกูบอกมึงใช่เวลาวิธี ไอ้เหี้ย
มีเกมแป๊บ เฮ้ยพี่ต้องขอเฟซเองไว้ว่ะไอ้น้องคนเนี้ย เผื่อพี่เปลี่ยนที่ใหม่พี่จะทักไปหา
ใช่เหรอวะ ไม่อยู่อยู่จริงอยู่จริง
Enemy there.
เห็น
อืมพี่ไม่เห็นนะพี่อยู่นี่
Target located.
อุ้ย
พี่อยู่ไหนกันวะพี่ขึ้นทางไหนนะพี่อยู่ข้างล่างใต้ดิน
เจ็บ
นี่ไหน
มั่นใจว่าเจ็บ โดน ซ้ำอันนี้ซ้ำ
Dragonflies are fighting.
เออเหมือนที่ใหม่เลยไอ้มันตาย ไบรอนตาย กูถอยแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว พี่ชายพี่ชายเอาไว้
เออ
พี่หมา ตายมาเล่น
เจ็บมาก ไม่ได้วัดไม่วัดไม่คิดไม่วัดพยายามโยกหลบอยู่
พี่ชาย
มันมีตัวชิดข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
ไม่อยากเสียเลือดอ่ะ
อะไรข้างล่าง มือซ้าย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 มือ
นี่ไงนี่ไงนะ บอทมึงที่บอทมันเล็งอ่ะ
ใช่ใช่มันยิงอยู่เห็นกระสุนอยู่
แล้ว
ประตูอ่ะ อันนั้นข้างหน้าประตูกำลังวิ่งเข้ามา ไปเจอใครวะน่ะ วิ่งเข้า
แม่มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
หน้าประตูเลย เองอ้อมได้ปะ พี่ปล่อยอันนี้ไปเล่นมัน
This way.
ใช่ใช่ใช่
ใช่ประตู ประตูแตกครับประตูแตก
ไปละ ไปละ
ก่อแตกหัวแตก
Activated. Say hello.
ก่อไม่หนานะ
โอ้โห
Get located.
ใช่ ปืนไกลด้วยนะ แต่หัวต้องเสร็จละ
Enemy located. Hurry up. Get some supplies.
มันน่าจะเพิ่งบวกเสร็จนะยังไม่ซ่อมเกาะ
แน่มันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่ พี่อยู่
เห็นไรเห็นไรเห็นไร
พี่อยู่
จริงอยู่
อันนั้นพี่จะต่อ อันนั้นแน่แน่แน่ อันนั้นแน่ พี่ไม่เกี่ยวพี่อยู่เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
พี่ก็ยิงพี่เลยเว้ย ทำไมเองเหลือเลือดแค่นั้นนะ บอกแล้วไง
Oh, it's over for them.
หลังเข้าอ่ะ
ดูหลังอยู่ วิ่งเข้าในประตูวิ่งเข้าในประตูในประตูในประตู ตัวสุดท้าย กำลัง เจ็บเจ็บ ไม่โดนหรอ เอาไอ้กูโดนสเกล ตัวท้ายสเกล
ร่วง คืออะไรไม่รู้เนี่ย จากที่ลงทุนไป1.5 ล้าน
That's what I'm talking about. Target located. They are choking our base.
อุ้ย แม่งอยู่หลังกล่องหลังกล่องเขียว แม่โดน หลังหลัง หลังหลังหลัง
หน้าก็มี
กูโดนด้านหลังยิงไปครึ่งนึงอ่ะ
หน้าก็มี
ชิบหายละ เดี๋ยวตัวนึง250
Enemy located. I'm
นะ
ไปพอดีเลย
มีว่าตั้งคา
บน
อ้าว
Phew.
อยู่บนหัวเราเลยอะ เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนนะ พร้อมนะทหาร กูขึ้นก่อน ถ้าพี่ตายไม่ต้องนี่นะ
โอเค
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว เฮียไอเคมา
แม่มือ เสียงอะไรเดินต่อแตะต่อแตะวะ
มือไปโดนเหรอ
อุ้ยจระเข้ไอ้สัส อู้ขาหักเลย
<laughs> โอ้ยข้างหน้าก็มีจระเข้อีกตัวหนึ่ง
คือมึงงาบกูคำเดียว
เฮียมีจระเข้สองตัว เฮ้ย
หยุดดีบอดหยุดดีมึงหยุดดี
อยู่บนบ้าน
ใจจัดเลย อุ้ยจระเข้หลัง
เอาไอ้เคก่อนตรงนี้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 
ฮะ
ระวังนะ วิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้ว
อยู่ฝั่งไหนวะ
This one back flash. Releasing dragonfly.
มันชุบไปเหรอ
เจ็บละเจ็บละ ไม่น่าเข้ามาอย่างนี้เลย ต้องปาระเบิดต้องปาระเบิดจะ headshot มันนะเฮ้ยสวยสวยสวยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวเดียว เฮ้ยคนละตี้คนละตี้ตีใหม่ตีใหม่ โอ้โห
ถอยเลยถอยเลย
กี่ตัววะสองตัวเหรอ มันไม่น่าจะเหลือเดี๋ยวนะ หนึ่ง สองสาม
เกาะเพื่อนเตะด้วย
ตีสุดท้ายแล้วอันนี้ตีสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ไอ้เหี้ยตีสุดท้ายแล้วอ่ะ
เกาะไม่เหลือ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนทำดีที่สุดแล้ว
เกาะเพื่อนแตกหมดแล้ว
จังหวะอย่างนี้มันไม่ได้หรอก